ไปครับวันนี้มาตกกุ้งนะครับที่บางปะกง มากับไต่บำรุงครับวันนี้นี่ ไต่มารอแล้วนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นเรือ ชึบชึบชึบ ชึบ ครับผม
เป็นตะกุ้งนะ
เบ็ดมีครับ
ไม่อยาก
มีครับ ไม่เคยตกเลยครับนี่
เอา
ครั้งแรกเลยครับไต่
ต้องลองเมื่อวานนี่ไอ้เมื่อวานมันเคยตกที่ไหนอ่ะ วานมันก็ไม่เคยตก เห็นตรงนี้เนี่ยไม่เป็นไร
ครั้งแรกเลยครับ ครับ
กินติดเลย
มาแล้ว
<laughs> ติดเลย
เอามันกินติดเลยฮะ กุ้งไหมครับไต่ โอ
นี่กลม้
มาแล้วตัวใหญ่ครับ
ๆ
โอ้ กล้ามมาแล้วครับ
ไอ้กล้ามครับนี่ กล้าม กันยุ่งเลย
ใสสวยเลย นี่ตัวใหญ่อีกแล้ว ใหญ่มากเลย
ครับกล้ามเหลืองตัวนี้
<laughs> กล้ามเหลือง
ไอ้กล้ามเหลืองครับ
โอ
สว้ยมาก
ย ใหญ่ครับ
<laughs>
อะไรกินเอ่ย
ค่อยๆยกมา ดีไม่นอนกินนะ ตอนนี้อยู่ไหม
ไม่อยู่ครับ มันกินติ๊กติ๊กเบามากเลย เออ
ไข่
ไข่
นึ่งมันยังอร่อยเลยเนี่ยนี่ขอแล้วขอ ไข่
อะไรกัน เฮ้ยเมื่อกี้มันตึกตึกนะแต่พอยกแล้วมันก็
นะ
เบาเลยครับไต
เกาะอยู่ มันเกาะอยู่
เลยครับ
ค่อยๆคอไปนิดนึงหัวดำๆลงไปอ่ะก็ยกยืดใช่ไหม เออนั่นแหละ ยกนะ
มันไม่อยู่ ติดติดติด โอ้
เอ๊ะ
มันติดตอนเรายกเลยป่ะ
อืม จิ๊กปล่อยนะ
ปล่อยครับ
มันปล่อยนะ
อืม
นั่นแหละ นู่นพันสี ขาวอ่ะ
มันจึ๊กแล้วมันปล่อยเลย
อืม
จังหวะมันจึ๊กแล้วมันไม่ติดป่ะครับ
ใช่ ที่มันเกาะอยู่ เฮ้ยขนมติดแล้วโอ้ยน้องไปแล้ว อยู่ อยู่ไหม
ไหนไม่อยู่เลย
โอ้หัวนุบๆเลยอ่ะ ไม่อยู่
ไม่ทัน เออ มาอีกแล้วไซส์ใหญ่เลยครับ
โอ้
ไปบำรุงนะครับ โหใหญ่มากไต <laughs> กล้ามไปเริ่มเลยฮะ
คันนั้นเออก็ยก ก็ ไอ้สีส้มสีส้มสีส้ม ส้มมาจับ เนี่ยเปลี่ยนแล้วมาค่อยๆก้อกันนะถึงไหม
เฮ้ยมันหลุดจะไต
เฮ้ย ยังมะ เฮ้ยยังอยู่โธ่
ผมนึกว่าหลุด
ตัว
<laughs>
เอานับตัว อ่ะ
กอขึ้นมาเบาๆผมว่าเอาหลุดไปหาย เบา เห็นมันดุกๆแต่ยกแล้วมันไม่
อืม พอ จึ๊กตั้งคันไว้ตั้งคันไว้ ริมเลยมั้ย ริมตลิ่ง ยกมาเลย
โอ้โห
แก้ว
นี่ครับผลงานวันนี้
อายุรวม50มั้ย
นี่ครับผลงานวันนี้ไต่บำรุงนะครับ
อายุ 30 กว่าตัว
นี่ ยังมีในนี้อีก ยังมีในถุงนี่นะครับ
มีในนี้อีกครับ
โอเค นี่นะครับ วันนี้กลับก่อนเพราะว่า
อายุมาแล้ว
อายุมาแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้ว
ไป
สวัสดีครับ วันนี้จบแล้วนะครับทริปไต่บำรุง วันนี้ถ่ายได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่า ลืมเอาแบตกล้อง GoPro ไปนะครับไว้ในรถเดี๋ยวให้มาดูผลงานรวมๆกันนะครับ นี่นะครับผลงานรวมทริปนี้นะครับ พอได้กินอยู่นะครับกุ้งก้ามกรามไซส์สวยๆนะครับ โอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ